ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะของช่อง Tarot Augur ค่ะนะคะสำหรับรายการนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงประจำเดือนนะคะ เป็นดวงแบบ 12 ราศีสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นของชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เป็นราศีสุดท้ายต้องขออภัยนิดนึงนะคะ ก็มาดูกันค่ะพฤษภนะคะ ว่าพลังงานดวงของคุณนะคะไพ่อยากจะสื่อสารให้แนวทางสิ่งใดกับคุณบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะคะ สามเหรียญนะคะ Temperance ห้าไม้เท้า หกถ้วยนะคะ ไพ่10ไม้เท้า Nine of Chalice นะคะ ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ The Empress 10ถ้วย แล้วก็ไพ่ Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบนะคะ ในพลังงานดวงของคุณที่เปิดขึ้นมานะคะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ชีวิตที่ผ่านมาหนักมากค่ะทุกคนชีวิตวนเวียนอยู่กับการทำงานหนักการมีภาระสิ่งที่ต้องแบกรับสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบ โดยที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลย สถานการณ์นี้ดีกับคุณไหม มันดีในแง่ของการสร้างความอดทนให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ แต่มันก็อาจจะไม่ดีนะคะ ในแง่ที่ว่าตัวคุณนะคะ เหมือนคนที่ไม่ค่อยได้พักผ่อนมากพอสักเท่าไหร่นะคะ หรือบางครั้งแอบจะน้อยใจนะคะ กับปัญหาชีวิตก็ได้นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันจะดีมากขึ้นนะคะ จะผ่านพ้นเรื่องราวของความอุปสรรควุ่นวายทั้งหลายให้หมดไปนะคะ เพราะสิ่งที่เห็นขึ้นมาเนาะอ้อมมองว่าตัวคุณกำลังจะได้รับความสุขนะคะ พลังงานของความสุขความสมหวังนะคะ การประสบความสำเร็จนะคะณตรงนี้นะคะ จะมีเรื่องราวที่น่ายินดีกับคุณนะคะน่ายินดีกับคุณนะคะ เป็นในเรื่องของ ความสุขนะคะ ความสุขนะคะ หรือว่าใครที่ทำงานหนักมาก เป็นช่วงเวลาของการผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของดวงการงานกันนะคะสำหรับดวงการงานของชาวราศี พฤษภนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง ในด้านของดวงการงานนะคะ บางท่านทำงานหามรุ่งหามค่ำมากๆนะคะ คุณใช้เวลาอดทนมากๆ ทุ่มเทหนักมากนะคะ ในการทำงานนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จ หรือว่าจะได้มีชีวิตที่สุขสบายมากขึ้น คุณยอมเหนื่อยเพื่อคนรอบตัวรอบข้าง เพราะคุณเป็นคนที่ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นหัวหน้าของครอบครัวเนาะนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่หัวหน้าไว้วางใจกับคุณสำหรับเดือนนี้อาจจะมีเรื่องบริวารเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นเริ่มเป็นในลักษณะของการเริ่มประกาศหาบริวารเข้ามา support คุณมาช่วยเหลือคุณนะคะมาแบ่งเบาภาระมาช่วยเคลียร์ปัญหาอุปสรรคเนี่ยลักษณะคุณคาดหวังว่าจะมีใครมาช่วยขจัดบรรเทาปัญหาที่เจออยู่เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภจะโดดเด่นในด้านของบริวารมากๆนะคะเพราะว่าในส่วนของบริวารนี้นะคะจะมาช่วยงานคุณนะคะค่อนข้างจะได้เจอคนที่มีความว่านอนสอนง่ายเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนใจดีและก็รู้งานกับคุณด้วยนะคะในเดือนนี้ของคุณเด่นในเรื่องของบริวารนะคะแต่อะไรที่มันเป็นงานที่ดินพอกหางหมูวุ่นวายนะคะจะได้รับการแก้ไขปัญหาทันท่วงเวลาพอดีนะคะการงานของชาวราศีพฤษภอยู่ในเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จนะคะไม่มีอะไรที่คุณจะต้องเป็นห่วงเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนของการเสพความสุขเสวยความสุขนะคะหลังจากที่ช่วงเดือนตุลาคุณอาจจะทำงานหนักมากเป็นตุลาที่สาหัสสำหรับคุณมากแต่พอเข้าสู่พฤศจิกายนคุณเริ่มมีความผ่อนคลายนะคะเริ่มจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆหรือพักผ่อนหย่อนใจมากยิ่งขึ้นนะคะในสำหรับพลังงานที่เห็นขึ้นมาบางท่านกันนะคะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลนะคะเกี่ยวข้องกับการ เดินทางในสายงานนะคะในงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะเดินทางแล้วจะได้โชคนะคะเดินทางแล้วจะได้รับความโชคดีเกิดขึ้นนะคะส่วนบางท่านรอคอยการเลื่อนตำแหน่งใช่ไหมในการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณมีเกณฑ์จะสมหวังตามสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดเลยในนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะในด้านการงานของชาวราศีพฤษภนะคะเพราะว่าเป็นช่วงฟ้าหลังฝนที่สดใสสำหรับคุณมากนะคะเหมือนคุณผ่านช่วงเวลาทำงานหนักมาแล้วคุณกำลังประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดแล้วคุณก็เริ่มได้ใช้เงินนะคะได้ใช้เงินได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภมากๆในด้านของดวงการเงินนะคะที่ผ่านมานะคะทุกอย่างมันเยอะไปหมดเลยมันหนักกับคุณไปหมดเลยในส่วนของไพ่10ไม้เท้าคือภาระกับสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะคะมากมายไปหมดก็เดือนนี้จะบรรเทาความทุกข์โศกลงไปนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานนะคะการเก็บหอมรอมริบในเรื่องของรายได้คุณก็สามารถทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะในสถานการณ์นี้คุณเริ่มจะมีความสุขนะคะเพราะว่าการเงินของคุณอยู่ในจุดของความเฟื่องฟูนะคะไพ่ The Empress มีรายได้เข้ามาไม่ขาดสายมีเงินมีรายได้เข้ามานะคะแล้วก็อาจจะเป็นการอุดรอยรั่วในส่วนของรายจ่ายที่จ่ายไปอย่างจุกจิกนะคะก็จะอุดรอยรั่วได้เช่นเดียวกันนะคะในดวงการเงินของคุณอ้อมมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะเพราะเป็นสถานการณ์ที่ปลดหนี้ปลดสินได้จะมีอิสระภาพสุดๆเลยรวมทั้งการมีชื่อเสียงพอคุณมีชื่อเสียงรายได้ของคุณก็มาง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ จะได้เงินจากต่างประเทศนะคะหรืออะไรที่ทำเกี่ยวข้องกับระหว่างประเทศนะคะแดนไกลอย่างเงี้ยนะคะจะมีโชคกับคุณนะคะบางท่านมีเกณฑ์เสียเงินกับการไปเรียนรู้นะคะหาวิชาความรู้นะคะเพื่อนำมาพัฒนาตัวเองก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณมากๆเช่นเดียวกันนะคะณตรงนี้นะคะเป็นลักษณะของการมีอำนาจบารมีรายได้การเงินก็ควบคุมได้เป็นอย่างดีแล้วมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นอย่างมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงของชาวราศีพฤษภนะคะมาราศีสุดท้ายแต่เป็นราศีที่โชคดีทุกๆอย่างมันเหมือนถึงเวลาที่ใช่ของคุณแล้วนะคะในด้านของดวงสุขภาพจะมีปัญหาในเรื่องของปวดหลังคอบ่าไหล่เพราะอาการมาคล้ายๆออฟฟิศซินโดรมทำงานหนักมากเกินไปเกี่ยวกับข้อกระดูกเคล็ดขัดยอกด้วยนะคะบรรเทาด้วยการนวดผ่อนคลายก็หายค่ะนะคะเพราะว่าในนี้ไม่ใช่เป็นในเรื่องของการผ่าตัดอะไรใหญ่ๆนะคะไม่ได้มีในเรื่องของผ่าตัดนะคะแต่ว่าอาจจะเจ็บข้อเท้าปวดข้อเท้านะคะอาจจะเพราะเดินบ่อยนะคะน้ำหนักลงที่ ส้นเท้านะคะผิดจังหวะนิดนึงนะคะก็ผ่อนคลายด้วยการเอาเท้าไปแช่ ไปแช่น้ำอุ่นอะไรพวกนี้นะคะก็จะบรรเทาอาการที่คุณเจ็บป่วยนะคะเป็นอยู่กับฝ่าเท้าข้อเท้าได้นะคะก็สุขภาพก็จะมีอยู่เท่านี้นะคะเรามาดูในด้านของดวงความรักนะคะความรักของคุณจะดีไหมโอเคหรือเปล่าความรักของคนโสดนะคะชาวราศีพฤษภนะคะเป็นพลังงานที่อ้อมมองว่ามัน เหมือนตัวคุณนะคะอาจจะยึดติดมากเกินไปหรือเปล่ากับความรักครั้งเก่านะคะคนเก่าในอดีตนะคะหรือว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้คิดอะไรมากต้องการทำงานต้องการสร้างรายได้ให้กับตัวเองแค่ทำงานคุณก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีความคิดว่าคุณไม่สามารถที่จะดูแลใครได้ในช่วงเวลาที่คุณไม่มีความพร้อมนะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะของชาวราศีพฤษภคุณจะไปเกี่ยวข้องกับความรักนะคะเป็นความรักที่อบอุ่นมากๆคุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขาเกิดอยู่ในวันศุกร์นะคะ หรือว่าเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ นะคะเป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะในลักษณะพลังงานที่ได้เจอนี้อาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อนะคะนำพาคุณทั้งคู่ให้ได้เจอกันนะคะได้พูดได้คุยได้สื่อสารนะคะการพูดคุยสื่อสารณตรงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่มันเหมือนคุณเริ่มเปิดใจได้มากขึ้นนะคะทีแรกคุณอาจจะกลัวในเรื่องของความผิดหวังกลัวว่าจะมีคนไม่เห็นด้วยหรือว่าถูกกีดกันทางความรักพลังงานความกลัวตรงนั้นเก็บไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะเจอคนรู้ใจมาในรูปแบบของการดูแลเอาใจใส่คุณมากๆนะคะมันเป็นความรักที่ค่อนข้างจะมีความสุขมากนะคะของชาวราศีพฤษภนะเพราะว่าพลังงานคนนี้มาแบบรักจริงหวังแต่งนะคะการแต่งงานการให้ความอบอุ่นการมาสนับสนุนชีวิตคุณนะคะเป็นดวงความรักที่ค่อนข้างดีมากของชาวราศีพฤษภเนาะนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่เปิดใจยากนะคะเพราะด้วยเวลาที่คุณรักใครแล้วคุณก็รักเวลาคุณเจ็บคุณก็เจ็บมากคุณก็เลยไม่มีตรงกลางนะคะแต่การที่เจอคนคนนี้อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนได้แลกเปลี่ยนความคิดในสนทนานะคะได้ support กันในเรื่องงานนะคะอยู่ในกลุ่มสังคมเพื่อนนะคะคุยไปคุยมาก็เริ่มรู้สึกว่าถูกชะตาถูกใจนะคะเป็นความรักที่ค่อนข้างจะโอเคสำหรับคุณมากๆนะคะ การความว่างเปล่านั่นหมายถึงการเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะเซตใหม่ปรับ mindset ของคุณใหม่ทั้งหมดเลยคุณจะได้เจอความรักที่มั่นคงนะคะคุณจะได้เจอสิ่งดีๆขึ้นมานะคะคนดีผีคุ้มนั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอคนดีๆเข้ามาดูแลคุณมาพยุงคุณขึ้นมาจากความ ติดติดขัดขัดขัดสนนะคะคนคนนี้เป็นคนมีฐานะการเงินดีด้วยนะคะก็หรือเขาอาจจะมาเสริมคุณในเรื่องของรายได้การเงินด้วยค่ะจะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสิ่งที่คุณได้รับต่อจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะบางคนขอพรกับความรักเอาไว้นะคะพรนั้นกำลังสำลิดผลทุกประการให้คุณได้รับแหละนะคะมาขอเนื้อคู่สเปคแบบไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการหมดเลยนะคะก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีค่ะสำหรับคนโสดนะคะเรามาดูในส่วนของความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจน สำหรับสถานะนี้โอเคหรือเปล่าดีไหมนะคะมันก็เป็นความรักที่ดีค่ะทุกคนนะคะไม่ได้มีอะไรของความเสียหายมากนักนะคะในที่ผ่านมาที่ไม่สามารถชัดเจนได้อาจจะเป็นความไม่พร้อมในด้านของเวลานะคะเพราะตัวเขาทำงานหนักมากแล้วบวกกับคนรอบตัวของเขาต้องหวังพึ่งพาเขาอยู่ตลอดเวลานะคะแต่เขาก็ยังเหมือนโฮคุณเอาไว้นะยังพยายามเก็บคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์เพราะเขารู้สึกว่าเขามีความผูกพันกับคุณมากนะคะแต่เขาเป็นคนที่ผูกพันแต่ก็ไม่ยอมอธิบายไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกอะไรออกมาในความรักครั้งนี้นะคะในสิ่งที่ เห็นขึ้นมานะคะคุณกำลังจะได้รับการสื่อสารการเจรจาการพูดคุยนะคะการเปิดอกนะคะต่อความรักครั้งนี้นะคะเขาคนนี้อาจจะไม่เคยมีเวลาให้คุณเลยอาจจะเงียบหายกันไปแต่มีเกณฑ์จะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขานะคะการกลับมาในครั้งนี้เอาข่าวดีในเรื่องของการเงินข่าวดีในด้านของความสำเร็จต่างๆนะคะของเขามาให้คุณได้รู้เป็นคนแรกเลยนะคะแล้วอยากจะขอคุณแต่งงานเขาไม่ได้อยากขอคุณเป็นแฟนเขาก็เลยให้ความชัดเจนในความเป็นแฟนไม่ได้แต่เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะเป็นความรักที่เขาจินตนาการไว้แล้วจะต้องมีลูก2คนมีชายมีหญิงนะคะแล้วให้คุณไม่ต้องทำงานให้คุณดูแลลูกอะไรประมาณนี้นะคะในสถานการณ์ตรงนี้นะคะ สิ่งที่เห็นขึ้นมานะคะก็อ้อมองว่า ตัวเขาได้ปลดปล่อยความกลัวปลดปล่อยอคติปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีที่มันค้างคาอยู่ในใจเขาเขาปลดปล่อยไปหมดแล้วสิ่งที่จะได้รับนะคะพลังงานของความรุ่งเรืองก้าวหน้าความสุขความสมหวังนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนใจบุญนะคุณเป็นคนใจดีเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เขารู้สึกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจที่ดีในหลายๆอย่างนะคะหรือว่าได้รับพลังจากคุณด้วยก็เลยเป็นการหล่อหลอมทำให้เขาอะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานการหาเงินขึ้นมานะคะพอวันนี้เขาพร้อมนะคะณปัจจุบันนี้เขาพร้อมแล้วเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานะกับคุณนะคะการกลับเข้ามาอาจจะไปขอแรงนะคะจากเพื่อนจากคนที่เป็นกูรูทางในด้านของความรักหน่อยนะคะเพื่อมาคุยกับคุณมาสื่อสารกับคุณว่าเขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่นะคะแต่ที่แน่ๆนะคะมาเพื่อขอเริ่มต้นความรักแน่นอนมาเพื่อพูดคุยมาเพื่อสื่อสารไปในทางเดียวกันทุกอย่างนะคะคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนโอ้อ้อมองว่าเขาเป็นคนใหม่มากอะใหม่นะคะมาในเวอร์ชั่นที่อ่อนโยนน่ารักเข้าใจคุณทุกอย่างนะคะจะระมัดระวังคำพูดมากยิ่งขึ้นนะคะ ในสิ่งที่เห็นขึ้นมาเขาหายไปเพื่อขัดเกลาตัวเอง นะคะแล้วเขาก็จะกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะคุณเตรียมตัวได้รับของขวัญได้รับความโชคดีในด้านของความรักและที่สำคัญนะคะเขาจะโอบอุ้มคุณให้คุณมีความสุขที่สุดนะคะที่ได้เขาเป็นคู่ครองนะคะนี่คือดวงความรักของคนมีของคนสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะดวงความรักของคนมีคู่นะคะสำหรับสถานะนี้สถานการณ์ในเนี้ยไม่มีการนอกใจไม่ได้มีการ ทะเลาะกันเรื่องมีชู้แต่มีมือที่สามที่มาในรูปแบบของเพื่อนเพื่อนสนิทคนใกล้ตัวคนรอบตัว ที่พยายามนะคะบ่ายเบี่ยงไม่ให้พวกคุณได้สมหวังต่อความรักหรืออาจจะหมายถึงว่ามันเป็นความรักที่อาจจะมีปัญหา นะคะต้องใช้ความอดทนต่อความสัมพันธ์นี้ขั้นสุดเลยเป็นปัญหาที่สะสมมาเป็นระยะเวลานานมากๆสิ่งที่ดึงคุณทั้งคู่เอาไว้คือลูกค่ะไพ่6ถ้วยนะคะบุตรบริวารที่จะต้องดูแลรับผิดชอบร่วมกันแต่ในแง่ของความรู้สึกอาจจะเคยละเลยกันไปเพราะมัวแต่ไปสนใจกับการแก้ไขปัญหาชีวิตอยู่นะคะแต่แล้วโมเมนต์แห่งความเป็นครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างจะฟื้นคืนกลับมานะคะพลังงานของไพ่10ถ้วยนะคะเขานึกถึงภาพความเป็นครอบครัว การมีเวลาได้อยู่ด้วยกันนะคะการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคกับคุณมากๆเลยนะคะก็ในจุดที่เห็นนะคะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้มีการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน นะคะเขาอาจจะชวนคุณไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะคะที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะหรืออาจจะเป็นการปลดปล่อยความเครียดเป็นการละทิ้งเรื่องที่พวกคุณเคยทะเลาะกันเป็นปัญหาจุกจิกมากทะเลาะกันบ่อยมากนะคะแต่ก็ไม่ได้เลิกกันเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นการจับผิดคอยหาเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ทุกอย่างจะบรรเทาได้ด้วยการไปเที่ยวใช้เวลาร่วมกันนะคะก็จะดีมากขึ้นนะคะในความรักครั้งนี้เขาจะกลับมามีการกลับมาให้ความสำคัญกับคุณมากๆพอเขาสำเร็จในเรื่องการเงินกับปัญหาชีวิตของเขาแล้วนะคะพลังงานของ The Empress ขึ้นมานะคะตัวเขาก็จะให้ความสำคัญกับคุณกับการดูแลเอาใจใส่คุณมากกว่านี้ให้ดีมากกว่านี้นะคะ ในพลังงานดวงความรัก เขามองคุณเป็นคนอย่างไร เขามองคุณเป็นคนอย่างไร เขามองคุณเป็นคนดีค่ะคุณเป็นคนที่ทนเขาได้นะคะอาจจะรักๆเลิกๆกันหรือเปล่านะคะทะเลาะกันบ่อยนะคะพ่อแง่แม่งอนเนาะ แต่ดูในลักษณะไพ่แล้ว ไม่มีอะไรให้กังวลอีกต่อไปเพราะว่า พอช่วงเวลาที่ห่างเหินกันไปก็มีโอกาสได้คิดได้ทบทวนนะคะหลายสิ่งหลายอย่างต่อความผิดพลาดและการกลับมาในครั้งนี้ก็อาจจะเป็นการกลับมาด้วยนิสัยใหม่นะคะทัศนคติที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อยากจะดูแลเอาใจใส่คุณให้ดีมากกว่านี้ด้วยนะคะคุณดูมีอิทธิพลกับเขามากเลยชาวราศีพฤษภนะคะคุณเป็นราชินีถือดาบอะนะคะคุณดูมีอิทธิพลกับเขามากเขารู้สึกเกรงใจเกรงกลัวคุณนะคะ มาดูกันนะคะ แล้วความรักของพวกคุณจะไปยังไงต่อเป็นความรักที่สดใส เป็นความรักที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นการแสวงหาความสุขร่วมกันและมีการเดินทางรวมไปถึงการปรับตัวเข้าหากันให้ดีมากยิ่งขึ้นรักครั้งนี้จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะหรือทำอะไรใหม่ๆร่วมกันแต่มันเป็นช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นของชาวราศีพฤษภมากๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะการดูแลเอาใจใส่ความห่วงใยในแบบที่เขาไม่เคยทำออกมาเลยเขาก็จะแสดงออกในเวลานี้นะคะเพราะเขากลัวการเสียคุณไปมากๆเพราะคุณมีอิทธิพลกับเขาที่สุดและกลัวมากเวลาที่คุณดูนิ่งๆนะคะไม่พูดไม่มีการติดต่อสื่อสารอะไรเขากลัวในความเด็ดขาดของคุณเพราะฉะนั้นเขายินดีที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้มีความน่ารักกับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็คือดวงของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ค่ะนะคะก่อนจากกันไปขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นนะคะสำหรับในส่วนของสีผึ้งนะคะอ้อจัดโปร1แถม1ขึ้นมาสั่งสีผึ้งเศรษฐีเงินล้านนะคะก็จะแถมเป็นสีผึ้ง Passion Love นะคะสั่งสีผึ้งนี้มูลค่า 1,599 บาทจะแถมฟรีนะคะสีผึ้งPassion Love นะคะ 499 บาทนะคะ ได้ 2 in 1 เลยขอโทษค่ะ ได้ทั้ง 2 ตลับเลย 1 แถม 1 นะคะ ก็คุ้มมากนะคะ ได้ทั้งความปังในเรื่องการเงินและก็เสริมโชคนะคะ ความโชคดีในด้านของความรักด้วยนะคะ ใครสนใจคุณทักได้นะคะ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ ทุกคนนะคะ มีไม่เยอะนะคะ รีบ ทักทายได้นะคะ รีบสั่งได้นะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ